เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางปิยพรวัฒนาชัยสิทธิ์ ผู้ขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ รายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านถนนโพ อำเภอโนนไทย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ขออนุญาตนำเรียนบริบทโรงเรียนบ้านถนนโพ โรงเรียนบ้านถนนโพ ตั้งอยู่บ้านถนนโพ ตำบลถนนโพ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ดิฉันได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้น นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง จำนวน สิบแปด คน และสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เนื่องด้วยปัจจุบันมีโซเชียลมีเดียที่หลากหลาย เช่น Facebook ไลน์ Instagram ซึ่งสื่อโซเชียลเหล่านี้มีทั้งด้านดีและด้านเสีย ด้านที่ดีนั้นดิฉันได้เห็นว่านักเรียนสามารถเข้าสืบค้นข้อมูลที่ตนเองต้องการได้อย่างรวดเร็ว และมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้นักเรียนได้สืบค้นอย่างหลากหลาย นักเรียนสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว แต่ทว่าการติดต่อสื่อสารของนักเรียนนั้นไม่อาจทราบได้เลยว่า น้ำเสียง ถ้อยคำ สีหน้าของผู้ฟังหรือผู้พูดที่นักเรียนติดต่อสื่อสารนั้นเป็นอย่างไร เพราะจะเห็นเพียงข้อความที่ส่งผ่านมาทางแชทเท่านั้น ดังนั้นจึงส่งผลให้นักเรียนขาดความมั่นใจ เขินอาย มีความประหม่า เมื่อต้องพูดหรือสื่อสารที่มีการเผชิญหน้ากับผู้ฟัง และยังส่งผลต่อเนื่องถึงการเรียนรู้ การอธิบาย การสรุปผล เมื่อต้องพูดหรือนำเสนองานหน้าชั้นเรียน นักเรียนจะไม่ค่อยกล้าแสดงออก ดิฉันจึงจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง นักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย นักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ สรุปองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง นำเสนอความรู้ที่ได้ และอธิบายความรู้ที่ได้ สื่อสารให้ผู้อื่นได้เข้าใจ โดยดิฉันได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการ ห้า อี หรือกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน โดยขั้นตอนแรก ดิฉันได้เปิดรูปภาพเกี่ยวข้องกับบทเรียนที่จะเรียน เพื่อกระตุ้นและดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ขั้นตอนที่สอง การสำรวจและค้นหา ดิฉันเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้จากใบความรู้ จากหนังสือและอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเอง และให้ร่วมกันระดมความคิดจากความรู้ที่ได้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่ม และสรุปเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นตอนที่สาม การอธิบาย เมื่อให้นักเรียนสำรวจและค้นหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยมีคุณครูคอยให้คำแนะนำและคำชี้แนะ ขั้นตอนที่สี่ การขยายความรู้ ดิฉันได้จัดกิจกรรมเพื่อขยายกรอบความรู้ของผู้เรียน ด้วยการตั้งประเด็นคำถาม เพื่อให้นักเรียนได้ชี้แจง และอธิบายข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนชี้แจง และอธิบายแสดงความคิดเห็น ขั้นตอนสุดท้ายการประเมิน ดิฉันให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องของความรู้ที่ได้รับ ด้วยการเล่นเกมตอบคำถาม การเล่นเกมตอบคำถาม จะทำให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก กล้าพูดมากยิ่งขึ้น ยังส่งผลให้นักเรียนคิดทบทวนคำตอบที่เพื่อนตอบ เพื่อประเมินความเข้าใจของตนเอง พร้อมทั้งให้ทำใบงาน เพื่อเป็นการทบทวนความรู้และประเมินความรู้ที่ได้รับค่ะ และผลจากการจัดการเรียนรู้ปรากฏว่า นักเรียนมีผลการประเมินทางด้านทักษะกระบวนการการสื่อสารต่ำที่สุด ดิฉันจึงแก้ปัญหาด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริม ให้นักเรียนได้ใช้ทักษะการสื่อสารมากยิ่งขึ้น โดยดิฉันได้ใช้คาบวิชาโฮมรูม สามสิบ นาทีแรกก่อนเริ่มคาบแรกของในทุกวัน ให้นักเรียนได้หาข่าวที่ตนเองสนใจ สรุปลงในสมุด และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน วันละ สองถึงสาม คน สลับเวียนกันไปจนครบทุกคน ทำเป็นประจำต่อเนื่องทุกวัน จากการสังเกต นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีในการนำเสนอหน้าชั้นเรียนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้จะส่งผลทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการทางด้านการสื่อสารดียิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ